ทำไมเวลาที่คนเราหิวเราต้องหงุดหงิดถูกปะจริงๆมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่ เวลาที่คนเราหิวอะค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่ากลูโคสของเราอะจะลดต่ำลง เมื่อลดต่ำลงอะ ไปส่งผลกับการทำงานของสมองในส่วนของการควบคุมอารมณ์ เช่น amygdala prefrontal cortex แล้วพอสมองในส่วนของการควบคุมอารมณ์ของเราอะทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพน้อยลงอะมันก็จะเกิดกระบวนการที่ร่างกายอะหลั่งอะดรีนาลีนคอร์ติซอลมันก็ทำให้เกิดภาวะความเครียดกระสับกระส่ายไอ้ภาวะหงุดหงิดงุ่นง่านอะไรเงี้ยแล้วเมื่อคนเราอยู่ในสภาวะกระสับกระส่ายหรือว่าวิตกกังวลแล้วมันมีเรื่องอะไรเข้ามาในตอนนั้นพอดีลองนึกภาพสมมุติว่าวันนี้เราหิวมากเลยแล้วรถมันติดอยู่แล้วเราก็รู้สึกหิวแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินข้าวมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมาข้างๆเราแล้วมาทุบ กระโปรงหน้ารถเราแล้วบอกว่าเราเนี่ยขับรถแย่มากในเวลาที่เราหิวเราอาจจะสามารถที่จะเปิดกระจกรถลงไปแล้วแบบเอาสิสักตั้งหนึ่งนึกออกไหม <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นเรากินอิ่ม แอร์เย็นฟังเพลงชิลทุกอย่างมันลงตัว มีมอไซค์ขับปาดหน้าแล้วแบบทุบกระโปรงรถเราเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเชิญก่อนเลยค่ะคุณพี่นึกออกว่าเคยมีประสบการณ์แบบนี้ป่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่หิวอ่ะขอให้มี awareness คือสังเกตตัวเองให้ดีว่าตอนนี้ฉันกำลังหิวอยู่หรือเปล่าพี่อ่ะจะเป็นคนที่เวลาที่พี่โกรธหรือพี่หงุดหงิดอะไรสักอย่างอ่ะพี่จะถามตัวเองว่าตอนนี้ที่พี่โกรธอ่ะพี่โกรธจริงหรือพี่กำลังหิวอยู่วะคือถ้ารู้ตัวว่าอ๋อตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรอาจจะหิวหยิบอะไรเข้าปากก่อนแล้วถ้ารู้สึกดีขึ้นเดี๋ยวความโกรธมันหายไปหรือถ้าเกิดว่าเราเห็นคนรอบๆตัวเรากำลังหงุดหงิดอยู่ยื่นอะไรเขากินสักนิดนึงเผื่อจะดีขึ้นถ้าหายก็คือจบเรื่องเงียบ